สามีรับสติหลุดหลังได้ยินเสียงระเบิดแม่ขาพิการร่ำไห้แทบขาดใจ ครอบครัวคนงานสาววัย 29 ปีรับศพกลับภูมิลำเนากาญจนบุรีแม่ขาพิการร่ำไห้บอกจะออกทำงานหาเลี้ยงลูกชาย 10 ขวบให้เองด้านสามียอมรับหลังได้ยินเสียงระเบิดสติหลุดวิ่งหาร่างภรรยา บรรยากาศที่วัดโป่งไหมอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครอบครัวนางสาวน้ำฝนเกิดนอกอายุ 29 ปีผู้ที่พบศพรายล่าสุดได้นิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปไปจูงศพจากวัดโรงช้างซึ่งทันทีที่เคลื่อนร่างมาบรรดาญาติก็ร่ำไห้เกาะโลงศพปานจะขาดใจ ต่อมาสัปเหร่อได้มาทำพิธีมัตราสังศพได้เปิดฝาโลงออกมาซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ห่อร่างผู้ตายอย่างมิดชิดก่อนที่ญาติญาติจะพยุงนางนกเล็กดอกไม้ทองผู้เป็นแม่และเป็นผู้พิการที่ขามาดูร่างไร้วิญญาณลูกสาว ในหอผ้า นางนกเล็กก็ร่ำไห้คร่ำครวญบอกว่ายังไม่ได้กอดลูกสาวเลยและบอกว่าจะตั้งใจทำงานหาเงินเลี้ยงลูกชายของผู้ตายให้ญาติจึงเข้าไปปลอบใจและบอกว่าร่างของนางสาวน้ำฝนเจ้าหน้าที่เก็บมาให้ครบสมบูรณ์กว่าศพอื่นให้นางนกเล็กทำใจ อีกคนที่ร่ำไห้ตลอดเวลาและถึงกับทรุดลงนั่งกับพื้นศาลาวัดคือนายทวีชัยเกตุทอง 33 ปีสามีของนางสาวน้ำฝนที่บอกว่าก่อนเกิดเหตุภรรยากลับมาบ้านที่เลาขวัญบ่นกับแม่คือนางนกเล็กว่าอยากจะเลิกทำงานที่โรงงานเพราะกลัวระเบิดจากการทำงานเนื่องจากก่อนหน้านี้ภรรยาเคยมาเล่าให้ฟังมีคนมาทำงานใหม่ทำผิดขั้นตอนลากถาดแต่ภรรยาตัวเองไปเห็นเลยห้ามไว้และบอกว่าอย่าทำแบบนี้ซึ่งภรรยาก็เลยกลัวว่าคนที่มาทำงานใหม่จะทำแบบนั้นและเกิดระเบิดอีก จึงอยากจะเลิกทำ และก่อนเกิดเหตุตนเองอยู่ที่บ้านกับหมาบางแก้วของภรรยาที่ชื่อเป่าพัดลมเพดานก็กระเด็นหลุดเหมือนเป็นลางบอกเหตุ ผ่านไปเพียงแป๊บเดียวตนเองก็ได้ยินเสียงลูกบอลดังขึ้นก่อนและตามด้วยเสียงระเบิดดังสนั่นตนเองจึงเปิดหน้าต่างดูเห็นโรงงานระเบิดจึงสติแตกวิ่งไปโรงงานตามหาภรรยาแต่ไม่เจอและหมาบางแก้วที่ภรรยาเลี้ยงไว้ซึ่งมักจะวิ่งไปรับภรรยาทุกวันหลังเลิกงานก็วิ่งตามตนเองไปด้วยเพื่อตามหาภรรยาเจ้าของมัน แต่ไม่เจอภรรยาแล้วในขณะนั้น ตอนนี้อยากบอกภรรยาว่าให้พักผ่อนไม่ต้องเหนื่อยแล้ว คอนเสิร์ตคาราบาวที่วัดโรงช่างงดสวดเหยื่อพลุระเบิดหนึ่ง คืน คอนเสิร์ตคาราบาวกลางวัดโรงช่างงดสวดอภิธรรมเหยื่อพลุระเบิดหนึ่งคืนคนร่วมงานนับพันจัดงานคึกคักด้านแอดคาราบาวมอบเงิน100,000เยียวยาผู้ประสบเหตุ ที่วัดโรงช่างตอศาลาขาวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีความคืบหน้าเหตุการณ์พลุระเบิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ฆ่าชีวิต 23 ศพบรรยากาศที่วัดวันนี้งดสวดอภิธรรมศพเหยื่อพลุระเบิดหนึ่ง คืน โดยทางวัดได้มีการจัดงานประจำปีบุรพาจารย์หลวงพ่อใหญ่ขึ้นภายในงานมีคอนเสิร์ตคาราบาวเล่นกลางวัดบรรยากาศคึกคักมีผู้ร่วมงานนับพันคน ทั้งนี้พี่แอดได้มอบเงิน 100,000 บาทเยียวยาแก่ผู้ประสบเหตุ โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 22 มกราคม 67 ที่วัดโรงช่างตอศาลาขาวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้ได้มีการงดสวดอภิธรรมศพจากเหตุพลุระเบิดหนึ่งคืนโดยวันนี้ที่วัดโรงช่างได้มีการจัดงานบุรพาจารย์ของอดีตเจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อใหญ่โกสันโลโดยมีการแสดงคอนเสิร์ตวงคาราบาวเต็มวงซึ่งได้มีเวทีจัดการแสดงกลางวัดท่ามกลางผู้ชมนับพันคนมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลความปลอดภัยก่อนเข้างาน สำหรับบรรยากาศก่อนการแสดงคอนเสิร์ตมีการยืนไว้อาลัย1 นาทีเพื่อแสดงความไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์พลุระเบิด 23 ศพ โดยมีนายอุดมโปร่งฟ้าที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการ นายอำเภอเมืองสุพรรณบุรีพร้อมด้วยนายกอบต.ในพื้นที่ผู้นำชุมชนและประชาชนแฟนเพลงคาราบาวได้เข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก ก่อนการแสดงคอนเสิร์ตได้มีพิธีการกล่าวแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและมีการยืนไว้อาลัยจากนั้นนายอุดมโปร่งฟ้าที่ปรึกษา ได้มอบเงินจำนวน 50,000 บาทให้กับทางวัดโรงช้างเพื่อนำไปใช้บำรุงวัดส่วนด้านแอดคาราบาวได้มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบเหตุจากเหตุการณ์พลุระเบิดเป็นเงินจำนวน 100,000 บาทให้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี จากการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นทราบว่างานนี้ได้มีการเตรียมการมาก่อนเหตุการณ์พลุระเบิดโศกนาฏกรรมในพื้นที่ทางวัดจึงไม่มีการเลื่อนจัดงานแต่อย่างใดเพราะมีการเตรียมการไว้แล้วจึงได้มีการจัดการแสดงคอนเสิร์ตดังกล่าว ล่าสุดได้มีประชาชนชาวสุพรรณรายหนึ่งไม่ประสงค์ออกนามได้แสดงความคิดเห็นกับเรื่องดังกล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมาะสมหรือไม่กับภาพที่มีการจัดคอนเสิร์ตคาราบาวท่ามกลางโศกนาฏกรรมพลุระเบิดในพื้นที่ที่เพิ่งเกิดไปและวัดโรงงช้างแห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งศพของผู้เสียชีวิตซึ่งจะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันที่ 23 มกราคม 67 อีกทั้งบรรยากาศที่งานยังเป็นไปด้วยความสนุกสนานมีการเต้นกันอย่างคึกคักซึ่งเรื่องนี้คงต้องรอการชี้แจงจากผู้จัดงานและทางวัดเองว่าเหมาะสมหรือไม่ ผู้สื่อข่าวได้ไปสอบถามนายยืนยงโอภากุลหรือแอดคาราบาวกล่าวว่าตนเองได้สอบถามมาทางวัดแล้วว่ายังจะให้วงคาราบาวมาเล่นอยู่ไหมเพราะว่ามีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นแต่ทางวัดก็ยืนยันว่าต้องมาเล่นเพราะว่าได้ขายโต๊ะหมดไปหมดแล้วซึ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่ชาวสุพรรณบุรีสูญเสียวันนี้ในนามของวงคาราบาวก็ขอร่วมบริจาคเงินจำนวน100,000 บาทเพื่อให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนำไปให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตโดยมอบผ่านดร.สมเกียรติทรัพย์สวนแตง นำไปมอบให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีต่อไปเพื่อเยียวยาผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้